ให้โอกาสครั้งสุดท้าย เคนภูภูมิเห็นเอสเธอร์ให้สัมภาษณ์ให้โอกาสครั้งสุดท้ายถึงกับเสียวสันหลังสัญญารักนี้ไม่มีหมดโปรเพราะเติมตลอด ยิ้มแก้มไปเลยเมื่อหวานใจเอสเธอร์สุปรีลีลายอมใจอ่อนให้โอกาสกลับมาคุยด้วยอีกครั้งสำหรับพระเอกหนุ่มเคนภูภูมิพงษ์ภานุภาคล่าสุดได้เจอหนุ่มเคนในงานบวงสรวงซีรีส์เรื่องเดอะฟรีย้อนเวลาเป็นข้ามเวลาตายที่สตูดิโอหนึ่งทีวีทันเดอร์ ทาวน์อินทาวน์ เมื่อจบพิธีพระเอกหนุ่มได้ให้สัมภาษณ์ถึงสถานภาพตอนนี้กับหวานใจว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่เอสเธอร์ออกมาบอกว่าเปิดโอกาสให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายพร้อมกับอัปเดตธุรกิจตอนนี้ ร้านขนมเคนภูปังที่หาดใหญ่กระแสตอบรับดีมากๆครับขอบคุณทุกคนที่ไปอุดหนุนนะครับตอนนี้คนแน่นมากๆเราพยายามที่ขยายเมนูใหม่ๆออกมาต่อไปเราก็จะขยายไปในออนไลน์ขายทั่วประเทศด้วยสวนทุเรียนเดือนมิถุนายนนี้ก็จะลงต้นเพิ่มแล้วครับ เดี๋ยวจะมี YouTube เรื่องเกี่ยวกับสวนทุเรียนมาให้ดูครับเรื่องสวนทุเรียนที่เราไปทำกันปีนี้อาจจะมีทุเรียนมาขายก่อนครับงานละครค่อนข้างแน่นเหมือนกันครับปีนี้ทำงานค่อนข้างแน่นถือว่าเป็นปีที่สนุก และได้ลุยอะไรหลายๆเรื่องเลยครับ งานแน่นไม่ลืมเอสเธอร์ใช่ไหมไม่ลืมครับลืมไม่ได้แล้วครับเราจัดการเวลาตรงนี้ได้ดีขึ้นแล้วครับ ได้เห็นเขาให้สัมภาษณ์ไหมว่าเขาให้โอกาสเราครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วดูอยู่ครับก็เย็นวาบเหมือนกันครับหัวเราะจริงๆเรื่องการให้โอกาสเราครั้งสุดท้ายเขามีมาพูดกับเราตรงๆไหมมีคุยกับเราด้วยครับตอนนี้เราก็พยายามพิสูจน์ตัวเองทั้งเรื่องของการ take care เขาทั้งการทำงานของเราด้วยเราก็อยากพิสูจน์ตัวเองเหมือนกันเรื่องของการทำงานว่า เราจะไปถึงจุด peak แค่ไหน ตอนนี้สถานการณ์ของเราเป็นอย่างไรบ้างในการตามจีบเอสเธอร์อีกรอบ ถือว่ายอดเยี่ยมครับถือว่าทุกอย่างในทางที่ดีกราฟพุ่งอยู่ครับทำไปเรื่อยๆครับเราน่าจะหาจุดตรงกลางของชีวิตต่อได้ดีขึ้นเมื่อก่อนเราอาจจะสุดโต่งไปหน่อยในแต่ละทางเราเป็นคนที่เวลาทำอะไรแล้ว เราจะสุดไปเลยในทางนั้นไม่มีครึ่งครึ่งกลางกลางถ้าตัดสินใจว่าจะทำแล้วเราก็ตั้งใจทำบางทีเราก็อาจจะไปแบบเร็วเกินหรือไปจนไม่ได้มองเห็นข้างๆเลยตอนนี้ใช้ชีวิตช้าลงหน่อยครับ อีกเรื่องน้องบอกว่าถ้าไปอยู่ต่างประเทศอีกก็ไปเลยเหมือนกันถ้าไปอีกอยากพาเขาไปด้วยครับคงไม่ได้ไปคนเดียวแล้วคือก็ยังอยากไปอยู่เวลาไปต่างประเทศรู้สึกว่า เราโตขึ้นเยอะได้เห็นมุมมองใหม่ๆเอามาพัฒนาเราได้เราคิดว่าถ้าเราไปอีกครั้งก็อยากพาเขาไปเจอมุมมองใหม่ๆที่เราเคยเจอครับ กลับมาครั้งนี้ดูเรายอมเอสเธอร์เยอะขึ้นถามว่ายอมไหมเป็นเรื่องของการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์มากกว่า ที่เราเริ่มมาทำอะไรแบบนี้บ้างเมื่อก่อนเราไม่ทำอะไรกับสื่อของเราเลยตอนนี้เราเริ่มทำงานเยอะเราควรที่จะให้สื่อของเรากระจายข่าวสารหรือว่าเรื่องราวดีๆของเราบ้าง ปีนี้มีโอกาสลุ้นจะมีข่าวดีใหม่คู่เราปีนี้น่าจะยังครับเอาให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนค่อยว่ากันค่ะอะไรที่ทำให้เอสเธอร์ยังไม่เต็มร้อยกับเราเขาเป็นคนที่ดูเรื่อยๆและค่อนข้างแข็งแรงเราก็ค่อยๆไปดีกว่าคนให้กำลังใจเราก็เยอะนะอาจจะเป็นเพราะเอสด้วยเพราะเขาไม่ค่อยได้พูดพูดทีก็จะ strong มากเหมือนเขาไม่ค่อยได้ต่อยแต่พอต่อยทีก็หลับเลยครับ เราได้ให้สัญญาอะไรกับเขาไหมกับโอกาสที่เขาให้เราครั้งนี้ไม่ได้สัญญาอะไรเราก็ทำให้ดีที่สุดจริงๆเรามั่นใจว่า เรามีศักยภาพมากพอที่เราจะทำได้แต่แค่เราไม่ค่อยได้ทำแต่ต่อไปจะพัฒนาไปเรื่อยๆครับโปรโมชั่นไม่หมดแน่นอนเติมเรื่อยๆตอนนี้ก็ลุ้นสถานะแฟนครับ